สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาพับริบบิ้นเหรียญโปรยทานในรูปแบบของดาวกระจายแบบนี้นะคะ แบบนี้เลย เรามาดูวัสดุอุปกรณ์กันเลยค่ะ อันดับแรกก็จะมีกรรไกร ตั้งเหรียญ ริบบิ้นนะคะ ในส่วนของริบบิ้นเราจะใช้เป็นริบบิ้นเบอร์2นะคะ ตาระฆัง เพื่อนๆจะใช้สีไหนลวดลายไหนก็ได้นะคะ ตัดริบบิ้นค่ะ 40 เซนติเมตร ตัดปลายแหลมแบบนี้ทั้งสองด้านนะคะ ต่อไปพับครึ่งค่ะ พับครึ่งแล้วบีบ กดให้เป็นรอยนะคะ ต่อไปเราจะมาทำฐาน4ค่ะ หยิบริบบิ้นนะคะ เส้นที่1ตั้งขึ้น เส้นที่2คล้องเส้นที่1เส้นที่3คล้องเส้นที่2สุดท้ายค่ะ เส้นที่4นะคะ เราจะคล้องเส้นที่3แต่เราจะลอดในห่วงของเส้นที่1นะคะ แล้วล้วงเอาปลายริบบิ้นเส้นที่3ขึ้นมา แบบนี้ เสร็จแล้วดึงให้กระชับเลยค่ะ จะได้ประมาณนี้นะคะ นำตังเหรียญมาวางเลย ต่อไปพับเก็บเหรียญค่ะ เส้นเดียวนะคะ เส้นบนเส้นเดียวนะ บนลงล่างนะคะ ขวาไปซ้าย ล่างขึ้นบน สุดท้ายค่ะ ซ้ายไปขวาแต่จะสอดเก็บนะคะ สอดเก็บแบบนี้ ต่อไปพลิกกลับด้านค่ะ เราจะสอดเก็บอีกครั้งหนึ่ง เห็นไหมคะว่าจะมีเหรียญ โผล่มาตรงนี้ สอดเก็บเหรียญนะคะ โดยใช้ เส้นขวางขวามือนะคะ สอดเก็บไปตามแนวเขาเลย นะคะ หมุนค่ะ ขวาทุกเส้นนะคะ เห็นไหมคะว่าเขาจะมีเหรียญ โผล่ ขวาทุกเส้นเลยค่ะ ครบ4เส้นนะ ต่อไปดึงให้กระชับค่ะ ต่อไปเราจะมาทำเส้นสั้นนะคะ เส้นบนนะ ก็จะมีเส้นสั้นกับเส้นยาว เส้นยาวจะอยู่ด้านล่างนะคะ เราจะทำเส้นสั้นค่ะ คือบิดกลับหลัง บิดนะคะ บิดกลับหลัง ทำเป็นกลวยหงายแบบนี้ นะคะ พอได้แล้วบิดริบบิ้นอีกครั้งหนึ่ง บิดแบบนี้ แล้วสอด ใต้ฐานเขาเลยค่ะ นี่ก็จะได้มุมแหลมแบบนี้ ต่อมาพลิกค่ะ หมุน เส้นสั้นเหมือนเดิมนะคะ บิดกลับหลัง อ้อมมาด้านหน้าแบบนี้ แล้วก็บิดทีนึง บิดไปด้านหลัง ก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วสอดเลยค่ะ บิดให้เป็นแหลมๆนะคะ กดให้เขาได้แหลมๆ ต่อมาหมุนค่ะ จะใช้เส้นสีฟ้านะคะ สีนี้ บิดไปด้านหลัง ทำเป็นกลวยหงาย แล้วก็บิดไปด้านหลังอีกทีหนึ่ง ดึงค่ะ จะได้ปลายแหลมนี้ ต่อไปนะคะ เราจะทำเส้นสีเหลือง เก็บอยู่แบบนี้ใช่ไหม เก็บให้หมดนะ แล้วก็ทำเส้นสีเหลืองค่ะ บิดไปด้านหลัง ทำกลวยหงาย บิดไปด้านหลัง ทำกลวยหงายนะคะ แล้วก็บิดไปด้านหลังอีกครั้งหนึ่ง สุดท้ายใช่ไหมคะ หมดแล้วทำครบทุกมุมแล้วนะคะ ก็จะได้อย่างนี้ ต่อมาเราจะทำเส้นสีชมพูนะคะ เอาสีแดงหลบหน่อย แล้วก็บิดสีชมพูมาทางนี้ สีชมพูก็อยู่ตามแนวแบบนี้ใช่ไหมคะ บิดเขากลับหลังมา แล้วก็ บิดปลายสอดเลยค่ะ สอดนะคะก็จะออก ตรงนี้ ก็จะออกปลายสีแดงนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ เราจะทำเส้นสีแดง บิดสีน้ำเงินกลับหลังมา แล้วก็ หยิบสีแดงโค้งแบบนี้ ปลายแบบนี้นะคะ แล้วบิดเข้าสอดเลยค่ะ ต่อไปเราจะทำเส้นสีน้ำเงิน เอาสีเหลืองหลบมา แล้วก็บิดสีน้ำเงินไปทางด้านขวา แล้วก็บิดปลายเข้าสอดเลยค่ะ นี่สุดท้ายค่ะเส้นสีเหลือง บิดไปทางด้านขวา แล้วก็บิดปลาย เข้าหาตัวเองนะคะ สอดเลยค่ะ นี่ ได้แล้วนะคะ ต่อไปพลิกกลับด้านค่ะ ต่อไปก็จะเหลือเส้นยาวนะคะ สอดมาตามแนวเขาเลยค่ะ สอดเก็บอีกครั้งหนึ่ง สุดท้ายค่ะสีเหลือง เราก็จะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะทำเส้นสีแดงนะคะ บิดกลับหลัง ทำกลวยหงาย แล้วก็บิดกลับหลังอีกครั้งหนึ่ง สอดเลย แบบนี้นะคะ นี่ได้แล้ว แล้วก็หมุนค่ะ เราจะทำเส้นสีชมพูนะคะ บิดกลับหลัง ทำกลวยหงาย แล้วก็ บิดเข้าด้านในอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็สอดเลยค่ะ นี่ค่ะ ทำเส้นสีเหลืองนะคะ บิดกลับหลัง ทำกลวยหงายนะคะ แล้วก็บิดกลับหลังอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็สอดได้เลย ทำแบบนี้ครบทุกเส้นเลยนะคะ เหลือเส้นสีน้ำเงินสุดท้ายแล้วนะคะ บิดกลับหลัง เดี๋ยวเล่นเส้นสีแดงหลบก่อนเนาะ นี่ บิดกลับหลัง ทำกลวยหงายนะคะ แล้วก็บิดกลับหลังอีกครั้งหนึ่ง แบบนี้ แล้วสอดเลยค่ะ นี่ได้แล้วนะคะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ นะคะ ต่อไปเราจะทำเส้นสีแดงนะคะ หยิบสีชมพูเข้าลงมา เส้นสีชมพู หยิบสีแดงไปทางด้านขวา นะคะ หยิบปลายทำปลายแบบนี้ แล้วก็สอดได้เลย ต่อไปเราจะทำเส้นสีชมพู เส้นนี้นะคะ หยิบเส้นสีเหลืองลงมา หยิบเส้นสีชมพูไปทางด้านขวา แล้วก็บิดปลายเข้าสอดได้เลยค่ะ ทำแบบนี้ให้ครบทุกเส้นเลยนะคะ ต่อไปเราจะทำเส้นสีเหลืองนะคะ หยิบเส้นสีน้ำเงินหลบลงมา แล้วก็สีเหลืองไปทางด้านขวา แล้วก็บิดปลายเข้าหาตัวเองแล้วสอดได้เลยค่ะ สุดท้ายนะคะ สีน้ำเงินบิดไปทางด้านขวา บิดปลายเข้าหาตัว แล้วสอดเลยค่ะ นี่ เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็ตัดริบบิ้นปลายที่เหลือ ออกได้เลย วิธีตัดนะคะ อันนี้จะถนัดซ้ายนะคะ ตัด แล้วก็หมุน แบบนี้ นะคะ พอเสร็จแล้วแล้วก็หมุนกลับด้านแบบนี้ แล้วก็ตัดด้านซ้าย นี่ วิธีตัดนะคะ ง่ายมากๆเลย นี่เราก็จะได้แล้วนะคะ ดาวกระจายของเรา สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะ สำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย